ZAAB TODAY
ช่วงนี้นะฮะมาเตือนภัยกันนะครับกรณีของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
ถือว่าอยู่ในประเภทหมวดหมู่ของคนสู้ชีวิตเนาะ
เปลี่ยนรูปแบบตลอดว่าล่าสุดผู้เพิ่งเจอนะ
ครับ
โทรมาอ้างแอปพลิเคชัน
เออ
TikTok พอเราพูดไปว่าอ๋อกำลังถ่ายรายการบันทึกเทปอยู่ค่ะ
เออ
บันทึกเทปตัดสายเลย
เอ
มันน่าจะกลัวอะไรบางอย่าง
อ เออเออไม่เข้าใจขยันจังเลยอ่ะ
ใช
นะฮะสู้ชีวิตจังเลยนะ
่
ระวังชีวิตสู้กลับนะครับ เอาล่าสุดนะฮะไปปลอมเป็นตำรวจอีกแล้วครับท่านจริงๆแล้วอันนี้มันก็เห็นกันมาสักพักแล้วแหละ
ไอ้ที่ติดกระดุมชิดคอนะ
นะฮะแต่ล่าสุดไปเจอดีสิจ๊ะนะฮะดันจะไปหลอกลวงตำรวจเหมือนกัน
จ้ะ อืม
นะฮะพี่ตำรวจ2คนครับเขามาโพสต์ลง TikTok เขาบอกตอนแรกเลยนะคุณผู้ชมเขาบอกเขาก็ไม่คิดว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรอก ก็พูดคุยกันไปคือแบบเขาอะนั่งอยู่ข้างๆ พี่คนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นพี่แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็โทรเข้าไปหา
อืม
เขาก็ฟังคงแบบพูดคุยอะไรกันอยู่แหละระหว่างรอไม่ได้ตั้งใจฟังหรอกก็รอ อะไรอ๋อไม่มีอะไรมั้ง สักพัก ชักแปลกๆพี่เปิด speakerphone ดินั่นแหละเท่านั้นแหละฮะเจอของดีเลยนะฮะเขาบอกว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์คนนี้มันโทรมานะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเขาเลยบอกว่างั้นต้องสอนมวยมันสักหน่อย
อืม
เขาสอนยังไงล่ะตำรวจในคลิปนะฮะเดี๋ยวชมเลยนะครับตำรวจในคลิปนะฮะชื่อว่า10ตำรวจโทเอกราชพิมสารเขาเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.จะแนะจังหวัดนราธิวาสอยู่กับ10ตำรวจโทยุทธพิชัยถือนุสรณ์เป็นรุ่นพี่ของเขาลองชมคลิปฮะ
โหครับ
เอาค่ะ
ครับร้อยเวรชื่ออะไรครับ
ร้อยเวรนะคะ
ครับผม
ดาบตำรวจสมศักดิ์บุญเรืองค่ะ
ร้อยเวรมันต้องนายเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะครับผม ร้อยตำรวจตรีขึ้นไปจนถึงพันตำรวจโทนะครับ ดาบตำรวจไม่สามารถเป็น พนักงานสอบสวนได้นะ แล้วผู้กำกับชื่ออะไรครับผู้กำกับสภเนี่ย ฮัลโหลครับ
ผู้กำกับนะคะพันตำรวจเอกไพฑูรย์พรหมเขียนค่ะ
เป็นนรตรุ่นไหนครับผม นักเรียนเตรียมทหารนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
เนี่ยฮะ โดนซักไซไปไปมาปิดสายหนีซะงั้นนะฮะเริ่มต้นจากโทรเข้ามาบอกว่าพี่ชื่อนี้หรือเปล่าบอกชื่อนามสกุลถูก
ค่ะ
อันนี้พื้นฐานอยู่แล้ว
อืม
หลังจากนั้นฮะเริ่มถามว่าพี่เปิดบัญชีนี้ไว้หรือไม่ นะเขาก็บอกเอ้ยไม่เคยเปิดนะมีปัญหาอะไรหรอนะฮะเขาก็บอกมาว่าเนี่ยบัญชีพี่อ่ะมันเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ค่ะ
พี่ว่างไหมล่ะถ้าพี่ว่างอ่ะขอเรียนเชิญพบร้อยเวรหน่อยว่างวันไหนทางนี้เขาก็เลยใส่กลับเลย ร้อยเวรชื่ออะไรอะน้อง ทางนั้นตอบเลยฮะอ๋อร้อยเวรชื่อ ดาบตำรวจสมศักดิ์บุญเรือง
แพมแพม
แพมแพม
โป๊ะเลย
เขาก็งงไงฮะเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนร้อยเวรมียศดาบตำรวจมันเป็นไปไม่ได้ มันผิด ถามต่อดีกว่าไหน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 ละถามต่อฮะผู้กำกับสภ.ชื่ออะไรทางนู้นตอบครับผู้กำกับพตอตืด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 นะเขาก็ถามอีกฮะเป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นไหน คราวนี้วางสายเลย
งงแล้ว
นึกไม่ทันแล้วไง
ยากไป
ไม่รู้จะโม้ไปทางไหนไงนะครับเขาก็เลยเอามาโพสต์แล้วก็เตือนภัยประชาชนเขาบอกว่าฝากเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยหน่วยงานราชการไม่โทรมาแบบนี้หรอก ไม่มีการทำธุรกรรมออนไลน์มักจะมีการเดินทางไปถึงที่เลย หรือว่าอาจจะมีการส่งหมายเรียกไปก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีคนโทรมาแล้วแอบอ้างว่าคุณทำความผิดนู่นนี่นั่นหรือไม่เนี่ยอย่าไปเชื่อ ให้ตีความไปเลยว่านั่นคือ
เนาะ มิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ไม่ใช่มิตรแท้
ใช่แต่ว่าเราก็แปลกใจเหมือนกันนะเรามีข่าวเนี้ยเตือนกันทุกวันแต่ก็ยังมีคนโดนหลอกเงินเป็นจำนวนมหาศาลเลยนะพี่ก๊อฟ
ก็อย่างว่ามันถึงไม่ยอมเลิกไง
มัน ใช้วิธี
มันก็รอจังหวะแจ็คพอตมันไง
หลอกล่อ ใช
ถึงบอกมัน่เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกัน ก็สู้ไปเรื่อยจนกว่ามันจะเจอ
ค่ะ แต่อย่างน้อยช่วงนี้ก็มีข่าวดีบ้างสลับกันอย่างที่จับแก๊งใหญ่ๆได้อะทางตำรวจเขามาแจ้งเดี๋ยวเขาจะดำเนินการเรื่องของแบบใครที่แจ้งความเอาไว้ก่อนหน้านี้อาจจะมีสิทธิ์ได้เฉลี่ยค่าเสียหายได้คืนกันบ้างที่จับล็อตใหญ่ล่าสุดเลยที่มหาศาลเลยอะ
นั่นแหละ นะฮะระวังกันหน่อยนะครับจริงๆแล้วคือเป็นข่าวที่เตือนภัยกันอยู่แบบบ่อยมากเลยอ่ะฝากบอกคนในครอบครัว บอกคุณตาคุณยายอะไรเงี้ยผู้หลักผู้ใหญ่อ่ะบางทีท่านไม่รู้ไงท่านไม่ได้ดูข่าว
แล้วเชื่อ ด้วยมีลูกห่ลานถ่ายลูกถ่ายคุณแม่กำลังจะกดยืนยันลิงก์อะ
ใช เนี่ย
มิจฉาชีพไม่ใช่หรอกลูกเขาให้แค่ยืนยันยังเถียงลูกอีกนะแล้วเดี๋ยวก็จะเผลอสูญเงินจริงๆ
เนี่ย นะครับ
ค่ะเกิดความเสียหายนะคะอันนี้เป็นเรื่องของการเงินใช่ไหมเรื่องต่อไปที่ชมพู่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะก็เป็นความเสียหายเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของระบบนิเวศในน้ำ
Alien species
alien species ถูกต้องน่าจะคุ้นน่ะล่ะกับชื่อปลาหมอคางดำ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าขนลุกมากๆเลยนะคะเพราะว่าทำลายระบบนิเวศในน้ำเป็นอย่างมากเลยและภาพที่คุณจะเห็นต่อไปนี้คือมันเป็นจำนวนมากเลยค่ะนับแสนน่ะ
โอ้ยนี่เหรอ
มารวมกลุ่มกันเยอะมากอันนี้คือที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะชาวบ้านเดือดร้อนมากเพราะว่าเขากำจัดแล้วนะ
ครับ
พยายามกำจัดยังไงมันก็ไม่หมดสักที
โอ้โห
คุณผู้ชมดูสิ นี่คือปลาหมอคางดำค่ะอยู่ในคลองสนามชัยโคกขาม
ครับ
จังหวัดสมุทรสาครค่ะ คือรวมกลุ่มจำนวนมากแล้วเขาก็เลยใช้แคปชั่นบอกว่าเอาอะไรมาสูญพันธุ์จับทุกวันยังเยอะขนาดนี้ นี่คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาตามวันที่ที่ขึ้นเลยนะคะ
ฮะ ฮะ
คือมันเยอะมากจริงๆ แต่หลายคนก็สงสัย เอ้ามันเป็นปลา นี่มันอยู่ในน้ำมันทำความเสียหายอะไรหรือทำไมจะต้องกำจัดมันด้วย
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ค่ะ ปลาหมอคางดำเนี่ยเขามีลักษณะเฉพาะของปลาค่ะ มันมีความสามารถในการปรับตัวให้มันทน ต่อสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมได้เป็นอย่างดี
ครับ
น้ำเค็มจัดขนาดไหนมันก็สู้ เป็นข้อได้เปรียบมากเลยในการแย่งชิงแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัย
ครับ
และมันมีพฤติกรรมการกินได้ในวงกว้างเลยแพลงก์ตอนกินพืชมันกินได้
อืม
สัตว์น้ำตัวอ่อนมันก็กินได้ บอกเลยนะไอ้พันธุ์นี้นะ ถ้ามันหลุดไปในบ่อกุ้งนะ2 เดือนกินกุ้งหมดบ่อเลย
อุ้ยเหรอ
จริงค่ะ
อุ้ยน่ากลัว
อัตราการแพร่พันธุ์เนี่ยมันเร็วมากนะ ผสมพันธุ์และวางไข่ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ 4 เดือนเท่านั้นมันแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์นั้นได้นับแสนตัวคุณผู้ชม
ครับ โอ้โห
ถ้าหลุดรอดลงบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำหรือแหล่งน้ำใดก็ตามส่งผลกระทบอย่างมาก ปลาชนิดอื่นๆจะลดจำนวนลงนะคะ แล้วเจ้าปลาหมอคางดำเนี่ยจะกลายเป็นชนิดหลักในแหล่งน้ำนั้นแทนเห็นตอนนี้เขาเริ่มมีคลิปอัดแบบแนะนำบ้างละบางคนจับไปรู้ก่อนรวยก่อน
ครับ
เอาไปหมักเป็นกะปิ เป็นปลาร้า
แล้ว อ๋อเลยเหรอได้เหรอ
ทำได้แต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้สูงเท่าปลาชนิดอื่นในท้องตลาด
โอ
แต่ก็สามารถแปรรูปได้เหมือนกัน
้
อันนี้ต้องให้หน่วยงานเข้ามาช่วยเนาะ
แต่มันเยอะมากเลยอะ
จับให้ได้เยอะๆแล้วให้โรงงานช่วยหรืออะไรเงี้ยให้มันแบบแปรสภาพทำเป็นรายได้ให้กับชุมชน
งั้นก็ทำเป็นสินค้าโอท็อปไปเลยดีกว่าถ้ามันเยอะขนาดนี้นะ
ก็ได้ เขาบอกว่าไปทำปลาร้าไปทำเป็นเนื้อปลาแทนปลาร้าเป็นปลาร้าชนิดอื่น หรือไม่ก็บางคนเอาไปหมักแล้วทำเป็นเคยอะเครื่องแกงเคยไว้ตำกะปิอะตำพริกแกงอะ
เอาแล้วเคยไหมตกลง
เคยได้กินเคย แต่ไม่เคยกินจากปลาคางดำปลาหมอคางดำ
อ่า
แต่เคยได้กินเคย
แล้วเคยไหม
เมื่อก่อนเคยกุ้ง อันนี้เรา
ไม่ แล้วเคยไหมล่ะ
เคยคือกะปิ เคยมันคือกะปิ ภาคใต้เรียกเคย
ถามให้อารมณ์เสียซะงั้นนะ
เมื่อก่อนก็เถียงกันอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเวลาผ่านนาเกลือเขาเลี้ยงตัวอะไรอ่ะก็ถามพ่อตัวอะไรพ่อบอกตัวอะไร
อืม เออ
แล้วตัวอะไรอ่ะเถียงกันอยู่ในรถเคยคือกะปิค่ะเอาไปเปลี่ยนแปรรูปเป็นกะปิในแบบเป็นอีก
เออ ครับ
ปลาอีกสายพันธุ์ได้ก็อร่อยเหมือนกัน
อ้าวนะฮะไปหนึ่งเรื่องนะฮะไปดูเรื่องการศึกษาของเด็กในถิ่นทุรกันดารนะครับที่อยู่ห่างไกลกันบ้างนะครับไปที่จังหวัดน่านนะฮะยังมีเด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับในการศึกษาอีกเยอะมากนะครับทางด้านหลักสูตรบสพรุ่นที่7ครับรุ่นที่7นะฮะก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องนี้นะครับจึงได้ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนที่ชื่อว่าบ้านซ่านคุรุราชรังสรรค์ที่จังหวัดน่านนะครับเพื่อมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนให้ครับลองชมภาพฮะ
ครับผม
นี่ครับเหตุการณ์นี้นะครับก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลักสูตรการบริหารระดับสูงเชิงบูรณาการทางการแพทย์หรือหลักสูตรบสพครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รุ่นที่ 7 ปีที่ 7 ร่วมมือกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศ นำโดยศาสตราจารย์พลตำรวจตรีดร.ชัชนันท์ลีระเติมพงศ์และ พลอากาศโทประภาสสอนใจดีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์นายแพทย์กัมมานกุมารปาวาประธานหลักสูตรนะครับ รวมถึงดร.บุษลาวงศ์รักศักดิ์ผู้อำนวยการหลักสูตรและดร.สุชาดากิจรุ่งสุวรรณรองผู้อำนวยการหลักสูตรพร้อมคณะผู้บริหารระดับสูงจากองค์กรชั้นนำฮะร่วมกันทำกิจกรรม CSR เพื่อสังคมจังหวัดน่านโดยที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ให้การต้อนรับณโรงเรียนบ้านซ่านคุรุราชรังสรรค์ครับ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเนื่องจากทางโรงเรียนบ้านซ่านครูราชรังสรรค์เนี่ยนะคะมีการรับเด็กมาจากถิ่นทุรกันดารเป็นจำนวนมากเลยค่ะจึงทำให้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในด้านการดูแลนักเรียนค่ะเพื่อเป็นการส่งต่อความสุขและแบ่งปันนะคะคณะผู้เข้าอบรมจึงร่วมกันระดมทุนทรัพย์ค่ะพร้อมของบริจาคอุปกรณ์การเรียนการสอนสิ่งของที่จำเป็นมามอบให้กับทางโรงเรียนนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่มาจากความร่วมแรงร่วมใจของครอบครัวบสพค่ะ ยินดีด้วยนะเด็กๆนี่มีโครงการดีๆช่วยเหลือน้องๆนะคะ
ครับ พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ใช่ค่ะ